สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวครับสี่ทุ่มตรงอย่างนี้นะฮะเราก็จะพาไปตามติดนะฮะเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาฝากกัน ซึ่งครั้งนี้กลับมาอีกแล้วครับกับโครงการ Star อาสาในครั้งนี้บอกเลยว่าเป็น Star อาสาแบบ special กับตอนที่มีชื่อว่าผจญภัยไปกับเดอะสตาร์สิบครับผมสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับเต้กั้งซีดีวันนี้เขามาอยู่กับเรานะครับเพื่อทำกิจกรรมสุด exclusive กับพิธีกรของ Acts Channel ของเราเพื่อกระชับความสัมพันธ์กัน และตอนนี้ครับพร้อมแล้วพบกับพวกเขากันเลยครับสามคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว โอ้ตื่นเต้นสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์สิบอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะฮะสามหนุ่มหล่ออย่างนี้ตื่นเต้นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่ากิจกรรมครั้งนี้นะฮะเราเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับพิธีกรของ Acts Channel เพราะฉะนั้นเนี่ยพบกับพิธีกรสาวสวยของเราดีกว่าครับสามคนครับเชิญเลยฮะพิธีกรสาวสวยจาก Acts Channel สวัสดีครับ ครับผมพี่ดอนพี่เพียรและพี่แอนตี้นะฮะ อ่ะ เป็นไงบ้างครับวันนี้สองทีม
จริงพี่วอร์มร้องแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
ก็นอนมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเต็ม
คืออายุเยอะแล้วไงต้องนอนเยอะเพราะว่าไม่งั้นแรงมันจะหมดเร็วมาก
อ่านี่ฝั่งนี้น้องๆกันดีกว่าเมื่อคืนนอนดึกไหมครับ
ดึกเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ซ้อมเหมือนกัน
ใช่
ไม่ยอมใช่ไหมพี่
เราในฟิตร่างกายถึงตีห้าครับพี่
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตีห้านี่พี่อะไร
ไม่รู้
เอาละเห็นมายืนคู่กันอย่างนี้นะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะให้มาแข่งกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นครับเราจะจับกันเป็นคู่เดอะสตาร์หนึ่งคนพิธีกรหนึ่งคนคู่กันชายหญิงเลยนะฮะแต่ว่าจะคู่กันยังไงเดี๋ยวทีมงานครับขอฉลากหน่อยฮะ อ่าให้ให้น้องๆ
ล่วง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 
โอ้โห เดี๋ยวจะให้น้องๆเดอะสตาร์เป็นคนจับนะครับว่าจะได้สาวๆคนไหนไปเป็นคู่ด้วยอ่า คนแรกครับน้องกั้งเชิญเลย
ครับ
ผมมีละมีลีลาในการจับ
เลยนะใครได้พี่ไปอ่ะ
เป็นไงครับ
ภาระ เหมือนมีภาระ
อ่าฮะเชิญใครก่อนดีใครก่อนดี
ซีดีเลยครับ
ซีดีครับ
พี่เฟียสครับ
พี่เฟียสครับ คนไหนครับคนไหนครับ
เอาแม่ไปเลยลูก
เดี๋ยวก่อนนะฮะอ่ะได้ได้คุณแล้วยืนตรงนี้ก่อน
ครับ
โอ้โหแม่ลูกเลยอะ
แม่แม่
ไม่หรอกครับ
เอ้ยคนต่อไปใครครับกั้งแล้วกันกั้งแล้วกันเรียงตามอายุความแก่
พี่หนอนฮะ
พี่หนอนครับเชิญเลย อาจับฉลากครับใครครับ
เต้ต้องเปิดไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเต้คู่กับพี่แอนตี้โอเค
พี่แอนตี้ครับ
อันนี้ได้
ภาระของลูกหลานละ
โอเคครับวันนี้นี่ก็คือทีมเดียวกันนะฮะนี่เป็นทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเดียวกันที่ต้องแข่งขันกันในวันนี้นะครับแต่ว่าภารกิจของเราวันนี้สนุกมากและเรามีกิจกรรมมีภารกิจให้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่เราจะมอบให้ในวันนี้นะครับก็คือถุงยางชีพ
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานเชิญแจกถุงยางชีพเลยครับนั่นแหละมีรูปด้วยแต่ละคน
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับ
คือข้างในอ่ะยังชีพพี่นะมียาดมยาดมยามอง
เออจริง
เออ
ผมก็ว่างั้นอยากรู้ใช่ไหมครับมีอะไรเปิดดูเลยฮะเปิดดูเลย มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับออกมาทีละคนเลย
แว่นครับ
มือครับ
ผ้าพันคอ
อ่าทีละคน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 
อะไร
แดงมาทำไมอ่ะ
ฮะ เอาไว้ก่อนไงเรามีภารกิจได้ทำ
ไม่เหมือนกันเหรอเหมือนกันเปล่า
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
นี่อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
แปะ
อ่าฮะ
เอาไว้บีบเล่น
ซึ่งบอกได้เลยครับ ของพวกนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไร ซึ่งภารกิจของเราด้านในนะฮะของพวกนี้ได้ใช้งานแน่นอน แต่ว่าในนี้อันนี้ให้ดูก่อนแต่ว่าเรามีของสำคัญครับ ให้ทุกคนรักษาไว้นะฮะตลอดการแข่งขันของเรา ซึ่งก็คือเราจะให้ไข่
โอ้ย
คนละ
มาอีกแล้วอ่ะ
ทีมละสี่ฟอง ในวันนี้นะครับเรามีการแข่งขันด้านในมีทั้งหมด หก ฐานด้วยกันนะฮะอยากรู้มีฐานอะไรบ้างวันนี้ครับเราไม่ได้มาแค่นี้เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นเกมนะฮะเรียกว่าผจญภัยอย่างนี้เนี่ยมาจะมาแนะนำนะครับฐานทั้งหมด หก ฐานของเรา
ต้องมาท่านี้ด้วยป่ะแอนตี้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ขอเชิญพบกับพี่หนึ่งพี่สอง
ใครวะ
ใครอะใครใคร
ห้าสี่สาม
ไป
เอาเนื้อหายว่ะ
แล้วที่มันน้าปีสองเราพูดเลยเรารอจนเหน็บกินละ เราไม่เจอเราที
ใช่
อะไรคือการที่ให้เรามาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่
คือปลุกตั้งแต่ตีสามครึ่ง
นี่
ตีสอง
นี่ผมมาทำแล้วผม
ครับพวกผมมาทำอะไรวันนี้
คือคุณสองคนเนี่ยเมื่อกี้ผมแนะนำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกมในทั้งหกฐานเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้นะฮะให้ทั้งสองคนแนะนำฐานทั้งหกฐานครับผม
เอ่อสนใจพวกพี่บ้างฮะคิดโชว์มา สามสิบนาที สนใจนิดนึง
ไม่ได้ดูแล้วอ๋อนี่สองคนนี้ที่บอกว่าเล่นเกมแบบเป็นตัวพ่อตัวแม่
ตัวพ่อตัวแม่มาก
เห็นเล่นคุกกี้รันตลอดเวลาเลยนะ
ตีตั้มคนเดิมไง
ไม่ใช่ นี่ส่งอินไว้มาตลอด เบื่อมาก
ตั้มคนเดิมไม่
บ้านเราแยกอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนนี้แนะนำหน่อยว่าเดี๋ยวด้านในเนี่ยจะมีฐานอะไรบ้าง
ครับผม
เรียกว่ามีมากมายครับผมฐานเนี่ยอย่างของผมเนี่ยนะจะมีทาซาน
นางกวักนางกวักกวักมารับนางกวัก
อ่าฐานที่สอง
รู้จริงไหมเนี่ย
รู้จริง body balance
ขออีกทีขออีกที
body balance เกมที่สามแบม
แบมบูเลิฟ
มันเริ่มกันเลยมัน
แค่สามข้อท่องนานมาก
พี่หนอนไม่ควรถามความหมายให้ผมพูดที่ถูกก่อนไหมตอนนี้
อ่า
อ่ะของคุณเป็นอะไรครับผม
ท่านี้ต้องมีเอ่อฐานของผมเนี่ยมีท่าประกอบ
อะไร นัดด้วยวันหลังอะ
เอเลี่ยนหวงไข่
โอ้ไม่นัดเลย
นี่ฐานที่สี่นะครับผม
อ่ะฐานที่ห้า
ฐานที่ห้าครับผมสกายวอล์กเกอร์ฐานที่หก
ครับ
Buddy Love Song
อ่า
นี่คือเดอะสตาร์สิบครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ไหนขอชมเชยสักคนสองคนนี่
อ่าตั้มครับ
นี่ถามจริง นี่หลายกระเป๋าแล้วครับผม
หันหลังให้พี่ดูหน่อยหันหลังให้พี่ดูหน่อย
โอ้
แล้วรูปนี้รูปขาวดำ
สีหมดสีหมดพอดี
อย่าจับอย่าจับเดี๋ยวสีตกใส่ไข่พี่
โอเคถือว่าปีสิบปีนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม
ครับ
แล้วเจอกันครับผม
ไปคู่เลย
ต้อนรับเราแบบด้วยใจหน่อยได้ไหม
อ่า
ที่มันดู
ใจ inner หนักมากเจอกันครับผม
เมื่อกี้
เล่นเกม
น้องๆเดอะสตาร์สิบได้ยินชื่อฐานไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาฟังนะฮะ
ขอเชิญน้องน้องกุ้งกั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 ้ง
กั้ง
กั้งกั้งครับเมื่อกี้ได้ยินชื่อฐานไปแล้วหกฐานเนี่ยรู้สึกว่าจำชื่อฐานได้บ้างไหม
ไม่ได้ จำท่าได้
ท่าไหนท่าไหนท่าไหนเอเลี่ยน
เอเลี่ยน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 หัวไข่
เรามีท่าท่าแบบท่าแบบมากกว่าพี่ไหมแบบท่าพิสดาร
โอ้โหนะให้ซีดีนะซีดีนะ
เขา
ต้องเป็นซีดีแล้วเลยครับไอเลี่ยนหัวไข่ทำไงครับ
นี่ก็ไม่เตรียมกันเหมือนกัน
ไหนอยากเห็นคู่นี้ทำท่าเอเลี่ยนหวงไข่อ่ะ
เออหนึ่งสองสาม
ทำดิ
เอาดิ
เอาดิ
เอาเอาไข่
ไปคุยกันในป่า
อ๋อขอ sample sample sample
อ่ะเอาคู่ไป
เอเลี่ยนหวง
ใช่ครับผม
เราท่าเขาแหละ
เอเลี่ยนหวง
ใช่
ได้อยู่แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปลุยฐานแรกเลยครับกับฐานที่มีชื่อว่าทาซานมารับนางกวักครับผมไปด้านในเลย
ได้พูดคุยพอหอมปากหอมคอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าเตรียมไปพบกับความสนุกสนานทั้งโหดมันหาจากเกมในแต่ละฐานของเรา งานนี้แต่ละทีมจะเป็นยังไงกันบ้างกลับมาชมกันได้หลังโฆษณา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับมาเลยเป็นคู่เลยนะฮะยืนเป็นคู่นะครับดูแลคู่ตัวเองให้ดีๆนะฮะ
ผมก็ยืนเป็นขี้ทีครับตรงนี้
ไม่ใช่ฮะ นี่เราเริ่มเลยใช่ไหมครับ ครับ ครับผมสำหรับฐานนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านครับฐานนี้ชื่อว่าทาซานมารับนางกวักอะล่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือจะต้องแบ่งหน้าที่กันนะคนหนึ่งจะต้องเป็นทาซานอีกคนหนึ่งจะเป็นนางกวักแบ่งเลยครับใครจะเป็นทาซานใครเป็นนางกวักครับ
ผมเป็นทาซาน โอ้โห
โน่
ที่เป็นนางกวักเหรอ
กั้งกั้งเป็นอะไรครับเป็นอะไร
ทาซาน
ทาซานนะครับเต้ครับโอ้โหเรามีทาซานถึงสามซาทาทาซานนะฮะ
ดูแมนครับเดี๋ยวผมเห็นใครกรี๊ดนะจริง
ซึ่งวิธีวิธีการเล่นของเกมเกมนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ผู้ที่เป็นทาซานนะครับจะต้องไปยืนบนนี้นะฮะส่วนนางกวักเนี่ยจะต้องไปอยู่ตรงเขียวๆตรงนั้นนั่งอยู่เขียวๆตรงนั้นนะครับกติกาการเล่นก็คือผู้ที่เป็นทาซานเนี่ยจะต้องโหนในนี้นะฮะเพื่อทิ้งตัวลงไปให้อยู่บนเบาะสีส้มนั้นให้ได้ เมื่ออยู่บนเบาะสีส้มนั้นได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ดึงเชือกเห็นเชือกตรงนั้นไหมฮะดึงเชือกนะครับเพื่อดึงนางกวักเข้ามาหาตัวเราอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามี
ผมผู้สาธิตครับผม
ผู้สาธิตครับ
แต่ตอนนี้แยกไม่ออกด้วยนะครับระหว่างเชื้อรากับหน้าหมู
คนแรกนะครับเดี๋ยวเราดูวิธีการสาธิตนะฮะเดี๋ยวตั้มจะเป็นตั้มจะเป็นทาซานนะครับ
ผมเป็นทาซานครับ
ไหนขอขอเสียงแบบทาซานหน่อยดิฮะขอเสียงทาซานหน่อย ส่วนจูเนียร์จะเป็นนางกวักขอหน่อยครับนางกวักเป็นไงฮะ แล้วมันไม่นาค โอเคครับ อ้าวผู้สาธิตพร้อมนะฮะ โอเคครับลองดูกันครับเอาละครับผู้แข่งขันครับขอเสียงให้ผู้สาธิต
เขาจะดึงเชือก
เราโตสุดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคนที่คนแรกห้าสิบเจ็ดวิคนสอง หนึ่งนาทียี่สิบสามเราว่าเราจะเท่าไหร่
น้อยกว่าน้องก็อายน้องครับ
เอาล่ะเราจะมาดูครับว่าวันนี้เต้จะอายหรือไม่ตาไม่อาย
สงสัยว่าจะอาย
เอาละครับตอนนี้นางกวักของเราไปประจำที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ปล่อยเลย
เต้บอก
รอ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 
มันดึงให้ล้มอ่ะ
ผลคะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมที่ได้ที่หนึ่งในฐานแรกก็คือทีมของเต้ครับได้ไปห้าคะแนน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยใจเหรอแกมากกว่า
นี่เหนื่อยมาก
ต่อไปนะครับทีมที่สองทำเวลาไป ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะฮะทีมของ ซีดี ครับได้ไปสามคะแนน และทีมนะฮะที่ลังท้ายได้ไปหนึ่งคะแนนทีมแรกได้แก่ทีมของกั้งครับโอเค โอเคอันนี้โอ้โห อันนี้ครับแค่ฐานแรกครับฐานต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องเสียงกันต่อนะจะเป็นยังไง
อุ้ยพูดเลยว่าผมช่วยเต็มที่แล้วเมื่อกี้นะ
จริงเหรอ
ผมช่วยดึงแบบช่วยดึงนางกวักไงช่วยดึงช่วยดึง
ดึงไปไหน
ถ้าไม่ได้ผมนะ
เขาเขาไม่ชนะไง
ถ้าไม่ได้ผมอะถามว่าจะได้คะแนนกันไหม
ถามหน่อย
จริง
พูดจริง
หน้ากล้องสาบานต่อหน้ากล้อง
โอเคไปฐานต่อไปกันดีกว่าครับผมเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหรอ ฐานต่อไปครับชื่อว่า Body Balance นะฮะตรงนี้นะครับการแข่งขันของเกมนี้ก็คือแต่ละทีมเนี่ยจะจับฉลากขึ้นมาแล้วก็จะได้อ่าเขาเรียกว่า โจทย์ที่ต่างกันนะครับอย่างกลุ่มนี้ได้ดาราไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เดินไปเนี่ยเขาจะต้องจำชื่อนะฮะพยายามหาชื่อตรงกลางเนี่ยเป็นชื่อดาราให้เจอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจบการแข่งขันเราจะให้เขียนแข่งกันว่าใครจะได้มากที่สุด
อย่างแรกที่รู้สึกคือเจ็บเท้าและเจ็บมือ
ใช่สมาธิอยู่กับการดึงเชือก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเก่งทำยังไงให้ท่าไหนเท้ามันเจ็บน้อยสุดเพราะเชือกมันแบบมันหนามาก
เส้นใหญ่มากดูครับเส้นโคตรใหญ่
แล้วพูดเลยว่ามันลงมาถึงปุ๊บจำไม่ได้
จำไม่ได้
โอบามาไง
โอบามา
โอบามา อะไรล่ะ ลอล่าลอล่า
นิสกุลนิสกุล
ต้นไงต้นไม้อะต้นไม้ไงต้นไงจักไงจักไง
เปาเปาอะไร
หนังเปาไม่มีเปา เปาอะไรเฮ้ยฟังก่อน
เปาบุญจีน
หาดใหญ่จังหวัดหาดใหญ่
จังหวัดอะไรเอง
โอ้นายกยังบอกไม่เคยฟังไง
อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคเหนือไงเชียงรากเชียงรากเชียงราก
อีสานอีสานอีสาน
ไงหนองแกหนองแกไง
หนองแขมหนองแขม
อะไร อะไรอุดรราชธานีอุดร อุดรราชธานี
จังหวัดอะไรภาคใต้ภาคใต้
ภาคใต้เหรอ
ใต้
พัทป้าพัทป้าพัทป้าไง
นี่จังหวัดลำลูกกาจังหวัดลำลูกกา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เนี่ยจังหวัดเนี่ยนู่นนู่นใกล้ๆน่านนู่นอยู่ใกล้น่านนู่นโคราชไง
เอ็มเคสุกี้เคยไปกินเปล่า
โคราช
สุกี้เปล่าเอาเลยสปาเกตตี้ให้กินเปล่า
รองกอง รองกอง เนี่ยสละเนี่ยผิดแล้วอันนี้คือสละ
ใช่
สละแบบว่าสละ
ลำไยลำไยลำไย
สระสระอ่ะสระ
รองเรือ
อะไร
ที่บ้านไหนพี่ไง
ไม่ใช่ลูกอังคารหรือเปล่า
ตอนนี้ครับผลการแข่งขันออกมาแล้วครับ เราจะดูกันว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดได้คะแนนเท่ากันเนี่ยเราจะดูจากเวลาในการใช้เมื่อกี้นะครับผมดูทีมแรกเลยดีกว่าเมื่อกี้ทีมแรก ซีดี ซีดี ซีดี
ใช่ไหมครับซีดี
ซีดีครับ ซีดีเมื่อกี้ครับเมื่อกี้โจทย์ของเราคืออะไรเอ่ย
ชื่อดารา
ชื่อดาราครับ
ชื่อดารานะฮะเรามาอ่านนะครับ นิวชัยพล พุทธพุทธิชัยนะฮะ อันนี้ใครเอ่ย
แม่อีโฉมฉายไม่มีเหรอ
อันนี้ใครเอ่ย
ต้นจักริด
ต้นจักริดนะฮะเปาบาวลี อันนี้ใครเอ่ย
ป่องสาวิตรี
ต่องสาวิตรีนะฮะเมจิ
พัดกิ่งรัก
มิทวรา โอเคครับได้ไปทั้งหมดนะฮะแปดคะแนนครับ
แปดที่ได้เนี่ยของผมก็สี่แล้วไง
อะไรนะ
แปดที่ได้เนี่ยของผมก็บอกไปสี่แล้ว
จริงป่ะ ที่ต่อไปครับกั้งกับพี่หนอนนะครับเมื่อกี้ได้ได้จดอะไรเอ่ยมา
ตั้มกับ
ชื่อจังหวัดในประเทศไทย
จังหวัดในประเทศไทยนะครับได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนนฮะ
แต่ถูกหมด
แต่ถูกหมดนะถูกหมดมีเพชรบูรณ์นะครับระยองตราดนครศรีธรรมราชตรังนะฮะพะเยาอุบลราชธานีแล้วก็บึงกาฬโอ้โหมือครับ
จังหวัดกั้งบอกไปว่าได้พี่ช่วยพูดไป
ได้โตเกียวโซอะไรก็ไป
แต่ไม่เขียนล่ะ
เออ
เนี่ยได้สิบแล้วเนี่ยไม่เชื่อไง
ทีมสุดท้ายคุณเต้ฮะ
มั่วมากทีมเนี้ย
เมื่อกี้ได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 ้ชื่ออะไรครับไหนครับ
ผลไม้ไทย
ผลไม้ไทยครับ
ผลไม้ไทยนะครับผมได้ไปทั้งหมดนะครับมีลองกองนะฮะสละตะขบนะฮะมะยงชิดเสาวรสลูกจันทร์นะฮะมะนาวมะขวิดมะม่วงได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนนครับผม
ทีมงานก็เนาะผลไม้เยอะแยะเอาตะขบ
เพราะฉะนั้นนะครับในฐานที่สองนี้นะฮะทีมที่ได้ไปห้าคะแนนก็ได้แก่เต้ครับผม อันดับสองนะครับอันดับสองได้แก่ซีดี อันดับสามนะครับขอเสียงให้กับคุณกั้งและคุณหนอนครับผม อ่า อันนี้ผ่านไปสองทีมแล้วนะครับผ่านไปผ่านไปสองฐานแล้ว ต่อไปฐานที่สามเหนื่อยยังครับเหนื่อยยังฮะ
ยังยังมาเลย
ถามผมสิ
ฮะ
ถามผมถามพวกเรา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
เตียงอยู่ไหนอยากนอนตอนนี้
จะไม่อาบน้ำทั้งอย่างนี้เลย
อ่ะไปเลยครับฐานที่สามไปเลย
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับสองฐานซึ่งแต่ละคนก็ทุ่มเทกันแบบสุดตัวและในช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อในฐานต่อไปค่ะกับฐานที่มีชื่อว่า Bamboo Love ฐานนี้จะสนุกสนานกันขนาดไหนอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ฐานที่สามแล้วครับชื่อว่า Bamboo Love นะครับแล้วตอนนี้พร้อมกันแล้วแต่ว่าฐานนี้เรามีอุปกรณ์ครับขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดกระเป๋าเป้ครับแล้วก็หยิบช้อนนะฮะกับลูกปิงปองออกมาครับ ปั๊บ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 
ใช้ได้ก็สองอย่างมาครับ
อะไรนะฮะ
ใช้ได้ก็สองอย่างมาครับ
ในกระเป๋าใช้อะไรก็ได้ครับอ่ะล่ะ
ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ฮะแต่แค่ช้อนกับนี่เหรอให้แค่นี้
ถามก่อนว่าในลูกปิงปองทุกคนมีน้ำปะ
มี
นึกว่ามันโป่งๆเพราะบางคนก็มี
โอเค
มีบางลูกมีบางลูกไม่มี
อ่าฮะแล้วแต่ดวงไงใครจมน้ำมากติกามีดังนี้นะครับเดี๋ยวเราสองคนนะฮะจะแบ่ง เป็นคนหนึ่งทำหน้าที่คนละอย่างนะฮะ โดยเราจะมีคนหนึ่งที่เห็นตรงนี้นะครับ จะเป็น ท่อนไม้นะครับ เราจะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยเดินจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นให้ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งจะทำหน้าที่ในการ balance ไม้ไม่ให้มันโคลงเคงไปนะครับ แต่ว่าคนที่เดินผ่านไปมีภารกิจก็คือจะต้องคาบช้อน แล้วก็เอาลูกปิงปองวางไว้บนช้อน แล้วก็เดินไปให้ถึงให้ได้ กติกาการแข่งขันเป็นดังนี้นะครับ ถ้าเกิดตกเนี่ยเราให้มาเริ่มใหม่ให้ สาม ครั้ง ถ้าเกิด สาม ครั้งยังไปไม่ถึงเนี่ยนับว่าเป็นศูนย์คะแนน แต่ถ้าเกิดได้ไปถึงพร้อมกันเท่ากันหมดเลยเนี่ยเราจะนับจากเวลานะครับ ใครได้น้อยสุดก็จะเป็นผู้ชนะได้รางวัล ห้า สาม หนึ่ง ตามลำดับ
ตื่นเต้นแล้วเมื่อไหร่จะถึงอีเชื่อ
นี่กัดช้อนแป๊บเดียวนี่ฟันเหยินเลยนะนิดเดียวจริง
ไม่
โอ้
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
เจ๊ ที่รัก เจ๊ เจ๊
ตอนนี้ครับผลคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในฐานที่ สาม นี้นะครับแบมบูเลอร์ นะฮะเมื่อกี้เริ่มต้นทีมแรกทีมเต้นะฮะใช้เวลาไป สี่สิบสาม วินาที อ่าฮะ
ใช่
ทีมกั้งกับพี่หนอนนะครับใช้เวลาไป สองจุดสองหก นาที ก็คือสองนาทียี่สิบหกวินั่นเองครับผมและทีมสุดท้ายนะฮะซีดีกับพี่เพียรนะครับใช้เวลาไป หนึ่งนาทีหกวินาทีครับเพราะฉะนั้นทีมที่ได้ห้าคะแนนนะฮะโอ้โหเต้อีกแล้วครับผม อ่าฮะ ครับสามคะแนนฮะสามคะแนนได้แก่ทีมของซีดีครับผมและหนึ่งคะแนนนะครับได้แก่ทีมของกั้งครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งตอนนี้นะฮะตอนนี้ผ่านไปสามฐานแล้วถามความรู้สึกของทีมแรกหน่อยเป็นไงบ้างสามฐานแล้วเนี่ยเราได้ที่หนึ่งตลอดเลยอะ
สบาย
อ่ะอันนี้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเราก็ไม่ได้คุยด้วยกะว่าเกมหน้า
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
เกมหน้ากะว่าไม่เล่นนั่งนั่งดูดีกว่า
โอ้โห เฮ้ยได้อย่างนี้
มีความรู้สึกยังไงครับ
เกลียดความมั่นใจของผู้หญิงคนนี้
อ่ะฮะ
พูดเลย
เป็นพี่ใหญ่เนี่ยได้คะแนนเยอะกว่าตลอดเนี่ยเขาเรียกว่ารังแกน้องเปล่าวะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ ถ้าน้องได้กว่าอาย
อาย อ่าอ่าวิคะแนนตรงกันหมดเลยนะฮะต่อไปซีดีซีดีอยู่ไหนเอ่ยอ่าซีดี
ลืมแล้ว
เออซีดีครับเราเนี่ยได้คะแนนเป็นอันดับสองตลอดเลย
ครับ
เป็นไงบ้างแข่งขันไปสามทีมสามฐานแล้วเนี่ย
สบายครับเหลืออีกสามฐานเดี๋ยวที่หนึ่งมาแน่นอน
อ้าวแล้วความรู้สึกกับคู่หูเราเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้เข้าขากันได้ดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าขาเข้าขา
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเมื่อกี้บ่นๆอยู่
<laughs>
บ่นอะไรใครบ่น
บ่นกับพี่เหมือนกัน
ใครบ่น
ไม่พูด
ใครบ่น
บอก
อายุอายุอายุนี่เป็นอายุต่างกันที่สำคัญไหม
ไม่เลยครับ ไม่ไม่
น้องเขายังไม่รู้เลยว่าต่ กันเท่าไหร่
เออวางกันได้เพียงแค่สามสิบแล้ว
น่าจะรอบ
สามเอ็ดแล้ว
สามเอ็ดแล้ว
อ่ะสามสอง
ทางนี้บ้างดีกว่าครับขอเสียงให้กับทีมที่โหลครับผม ผ่านไปสามฐานแล้วได้หนึ่งคะแนนเรียกว่าสามฐานนี่ยังได้เท่ากับซีดีฐานเดียวเองอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เสียสละ
ก็ก็อยากเห็นแบบเห็นอยากเห็นเต้อยากเห็นซีดีดีใจ
ครับกลัวพี่อายพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวแพ้ละอายเราก็ยอมใช่ไหมซีดียอมก่อนยอมก่อน
ก็ให้เขา
น้องพี่ตั้มครับ
เพราะเราอยากจะชนะเมื่อไหร่เราก็ชนะได้แต่เราไม่ทำ
ใช่
ไม่อยากทำ
มีมีละครติดต่อกั้งนะครับเล่นดีมาก
กั้งเรียน acting มา
เรียนจากพี่ตั้มครับ
กั้งแฝดน้อง
สงสารกั้ง
ถามว่าแฝดตรงไหน
นี่
มีจมูกเหมือนกัน
จมูกเหมือนกัน
มีจมูกเหมือนกัน มีจมูก
นี่ตั้มฮะตั้มฮะนี่นี่ฐานที่สามนะฮะขึ้นอืดแล้วเหรอ
อ้วนพี่อ้วน
อ้วน
โอเคเพราะฉะนั้นอีกสามฐานเราสู้นะครับ
ผม
นะโอเคครับเราไปต่อฐานที่สี่กันเลยฮะ
ไปเลย
ไปเลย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 
เสร็จสิ้นภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสามฐานนะคะแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้สามารถกลับมาติดตามชมความสนุกสนานอีกสามฐานที่เหลือกันได้และมาคอยลุ้นกันว่าทั้งสามทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะในรายการตามติดชีวิตดาววันพรุ่งนี้สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ